สวัสดีครับพบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์เข้าสู่กลางเดือนกันยาละตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบหก กันยายนนะครับมาดูว่า ในสัปดาห์นี้วันไหนอาจจะมีค่าแรงโชคลาภเงินทองปังๆแล้วก็ทำอะไรเฮงๆด้วยหรือต้องระวังอะไรยังไงบ้างเรามาติดตามกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card ด้วยเช่นกันนะอ่ะเรามาตั้งจิตไปพร้อมๆกันและสื่อมาที่มือนะคลิปนี้ก็จะเป็นของชาววันอ่าอังคารกับพุธกลางวันวันอังคารกับพุธกลางวันนะสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้างชาววันอังคารตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะสื่อมาที่มือผมครับ ชาววันอังคารสัปดาห์นี้ปัญหารอบด้านเลย ปัญหารอบด้านปัญหาเกิดจากคนอื่นทำให้เราต้องคิดต้องแก้ให้ระวังการโดนแทงข้างหลัง ความอึดอัดใจหรือคนใส่ร้ายป้ายสีเอกสารสัญญาดูดีๆนะสำหรับชาววันอังคารสัปดาห์นี้อาจจะมีข้อผิดพลาดหรืออะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้ แล้วก็มีเกณฑ์เขาเรียกว่าอะไร ไพ่ตำรวจทหารไพ่ใบนี้มันพูดถึงเกี่ยวกับตำรวจทหารสำหรับชาววันอังคารค่อนข้างจะโดดเด่นมากไพ่ใบนี้หมายถึงว่าต้องลุยต้องสู้หรือช่วงชิงตำแหน่ง หรือการขึ้นขึ้นตำแหน่งก็เกิดขึ้นได้ แต่จะได้อะไรแบบฉิวเฉียดคิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายคุณจะได้มีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้คุณทำอะไรหลายอย่างเลยในสัปดาห์นี้นะทำหลายสิ่งหลายอย่างงานล้านงานหลวงและมีผู้หญิงที่มีอำนาจอาจจะหมายถึงตัววันอังคารนี่แหละเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจเป็นเจ้าของกิจการหรือดูแลทุกอย่างหรือหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงหรือคนสำหรับคุณผู้ชายชาววันอังคารอาจจะมีผู้หญิงคนนี้คอยจัดการบริหารต่างๆหรือแฟนคุณนั่นแหละที่จะเป็นคนคอยดูแลในทุกเรื่องและมีอำนาจเหนือกว่าคุณก็เกิดขึ้นได้สำหรับชาววันอังคารสัปดาห์นี้นะครับในการตัดสินใจต่างๆนะทีนี้ชาวพุธกลางวันดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง พุธกลางวัน พุธกลางวันพุธกลางวัน พุธกลางวันช่วงนี้เหมือนแบกภาระรับผิดชอบในหลายๆเรื่องเลยหลายๆสิ่งเลยนะครับเก็บเงินไม่ค่อยอยู่มีเงินมาจ่ายออกตลอดเลยในสัปดาห์นี้อาจจะโดนวันที่เก้าถึงเก้า Shopee Lazada กันหรือไม่รู้แล้วก็ที่สำคัญคือเนี่ยหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกนะครับแล้วก็ ช็อป TikTok ด้วยนะครับผมและที่สำคัญคือ เป็นคนรักความสันโดษโลกส่วนตัวสูงนิดนึงนะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะลุยหน่อยต้องลุยต้องทำนั่นทำนี่หรือตำรวจทหารก็เกี่ยวข้องไพ่คนรักมาแรงมากอาจจะมีการดิวหรืออะไรบางอย่างหรือมีคนเข้ามาและมีผู้หญิงที่มีอำนาจหมายถึงแม่หรือผู้หญิงที่มีอำนาจหัวหน้าก็ได้ที่บริหารจัดการในทุกๆเรื่องสำหรับชาวพุธกลางวันนะครับผมยังไงก็ดรเทมเอาพรดีๆมาฝากแล้วกันวันที่เก้าเดือนเก้าที่ผ่านมาเป็นวันเกิดดรเทมแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปทำบุญสวดมนต์ชุดใหญ่และปล่อยปลาเอาบุญนี้น้อมนำมาฝากแฟนเพจลูกดวงที่ดูคลิปนี้ด้วยและคนติดตามด้วยเช่นกันนะครับสวัสดีครับ